แล้วทำไม 27 บาท ไอเราก็นั่งเงียบ อุตส่าห์รอดูว่าจะแตกขนาดไหน โอเคครับ สวยอยู่ดู 20 บาท แต่ทำไมมันจ่ายน้อยยังอ่ะดู สวย 72 บาทครับ คูณ 6 ครับผมยังไรอยู่นะ โอ้โห scatter ขาดแค่ไม่กี่ตัว ตัวเดียวปะ แม่ไม่ได้เล่นนานถึงกับลืมเลยคนดู น่าจะตัวเดียวแหละนะครับผมคนดูแต่ว่านะ ไม่เข้า เสียดายยูนี่ครับ
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยอง พาปั่นนะครับผม ก็วันนี้ก็อยู่ที่เกมนะครับ Wild Bandito นะครับผมมาดูในทุน100 บาทนะครับผมมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับวันนี้เด้อ ไปลุยกันนะครับผมมาดู เฮ้ย scatter ด้านบนนะครับผม มา ลุ้นเลยนะครับว่าจะได้หรือเปล่า สวยเพื่อนมา สวยเพื่อนมา ขอสวยๆนะ ขอแบบตึงๆสักตานะครับผมท่านผู้ชม เอาแบบว่าโบ๊ะบะโบ๊ะอุ้ย10สวย32 บาทครับผม เรื่อยๆเลยนะ เฮ้ย เอาดี มาว่ะคนดู โบ๊ะครับผมสวย ได้อยู่นะคนดู เฟี้ยวเลยว่ะ เฟี้ยวเลยนะคนดูแบบนี้นะครับผมเฟี้ยวเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ สวยจ้าดนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม โบบากันไปครับผมท่านผู้ชม แล้วทำไม 27 บาท ไอเราก็นั่งเงียบ อุตส่าห์รอดูว่าจะแตกขนาดไหน โอเคครับสวยอยู่คนดู20 บาทแต่ทำไมมันจ่ายน้อยยังไงคนดู สวย72 บาทครับ คูณ6ครับผมยังไรอยู่นะ โอ้โห scatter ขาดแค่ไม่กี่ตัวตัวเดียวปะ แม่ไม่ได้เล่นนานถึงกับลืมเลยคนดูน่าจะตัวเดียวแหละนะครับผมคนดูแต่ว่านะไม่เข้า เสียดายยูนี่ครับผมคนดู มา bet 5ไปเลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม จะได้แบบแตกเยอะกว่านี้หน่อย สวยเพื่อน21 บาทนะครับผม แต่ว่าข้างนอกไหลโคตรดีเลยนะวันนี้ ไวแบนดิโต้นะครับผม เฟี้ยวอยู่นะคนดูเฟี้ยวอยู่คนดูได้อยู่นะฮะ519 บาทนะครับผม bet 30สักหนึ่งหมุนละกันนะครับผมโอ้ไหล combo เดียวคนดู คืออะไรพระเจ้าจอร์จ สวยไหลไปก่อนเพื่อน ไหลไปก่อนเพื่อน โอ้โห200 กว่าบาทมา ทุน100ได้กำไรพันก็ถือว่าคุ้มอยู่นะผมว่านะ คุ้มอยู่นะ700นะ100นะ สวยครับโอ้โหมันต้องอย่างนี้คนดู600ว้าว ว้าว หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลย1,588 บาทนะครับคนดูมาวะ ที่แรกไม่คิดจะมาด้วยซ้ำนะ ไหลเรื่อยๆได้อยู่คนดู ขึ้นเบ็ด40หน่อยดิ อ่ะโอเคครับผมคนดูพอเลยแล้วกันเหลือ 2,300 แล้วนะครับผมดูเดี๋ยวหมดนะฮะก็ดูนะคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นะฮะ ก็ see you again tomorrow นะครับผมดูกุ๊กกุ๊กนะครับผมดู <laughs> ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.